กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รายการ 2noobs Summoner Cast นะครับ ก็โอเคก่อนอื่นเลยขอประกาศเปิดตัวซีรีส์ใหม่นะครับซีรีส์ใหม่ของเราจะชื่อว่าทีมมโนนะครับ ก็คือทีมมโนเนี่ยก็คือจะเป็นซีรีส์ที่อยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยเลือกตัวที่อูมีนะครับ จากที่มีทั้งหมดเดี๋ยวผมจะแนะนำ monster แต่ละตัวนะครับ แล้วผมจะเอาทีมที่เพื่อนๆแนะนำเนี่ยไปลง arena เพื่อทดสอบผลด้วยว่าเอ้ยอันไหนมันดีอันไหนไม่ดีนะครับ จุดประสงค์ของการทำซีรีส์ทีมมโนเนี่ยนะครับ อันนี้มาประกาศเปิดตัวก่อนนะครับ เพื่อที่หนึ่งเลยเนี่ยหนึ่งสำคัญเลยผมจะได้มีจินตนาการมากขึ้นในการที่จะรู้ว่าตัวที่ผมมีอยู่มันมีคุณสมบัติดีมากกว่าที่ผมคิดมากแค่ไหนนะครับทำทีมออกมาแล้วจะมีอะไรที่ เกินกว่ากรอบความคิดของผมที่ผมมีอยู่หรือเปล่านะครับ อันที่2นะครับก็คือว่าเป็นการแชร์ด้วยแหละนะครับ <coughs> เป็นการแชร์ให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับ อาจจะแบบเฮ้ยไม่แน่แบบอาจจะแบบมีคนแบบคิดทีมออกมารูปแบบนึงแล้วก็แบบเฮ้ยทีมรูปแบบนี้เฮ้ยมัน work เว้ยมันใช้ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นการแบบนอกจากจะเบรกกรอบความคิดของผมเองแล้วเนี่ย อันนี้ก็อาจจะแบบเป็นคล้ายๆกับ รูปแบบของทีมใหม่ๆนะครับ ให้กับผู้เล่นคนอื่นๆได้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูในซีรีส์ทีมมโนกันนะครับ เนื่องจากว่าผมเนี่ยมีตัวค่อนข้างเยอะนะฮะ เพราะฉะนั้นทางเลือกในการเล่นก็จะค่อนข้างเยอะเช่นกันนะฮะ สิ่งที่ต้องการความช่วยเหลือจากเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำ monster ที่ผมมีทีละตัวนะครับ เป็นพวก 6 ดาว แล้วผมจะสำรองดาบไว้ 10 ดาบนะครับ เพื่อที่จะเอามาทดลองทีมที่เพื่อนๆแนะนำกันมานะครับ โดยซีรีส์นี้จะเริ่มต้นจาก arena ก่อนนะครับ ยังไม่เอาไปลง Guild War นะฮะ <laughs> เดี๋ยวโดนไล่ออกจากกิล <laughs> นะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถทดลองได้ใน Guild War นะครับมาเดี๋ยวผมขอแนะนำตัวกันก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนๆคิดว่าเอ้ยทีมไหน work เนี่ยช่วยคอมเมนต์ลงไปข้างล่างเลยนะครับ ว่าใช้ตัวอะไรบ้างใน arena นะครับ ใช้สู้กับทีมแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามีรายละเอียดของทีมเนี่ยจะดีมากนะครับ ว่าใช้ยังไงเอาไว้ต่อต้านทีมแบบไหนอะไรประมาณนี้นะฮะโอเค เริ่มจากตัวแรกนะครับ Priest น้ำนะครับดู status ค่อนข้างงอนแง่นนะ <laughs> rune นะครับ เป็น resist ล้วนนะฮะ ป่วยๆหน่อยนะครับ2ไพ่น้ำนะครับ stat ประมาณนี้ rune resist ล้วนนะครับ เป็นที่วาง rune ดีๆเองนะครับ3น้องมีแกนไงนะครับแม่มดน้ำ rune นะครับ Swift Shield นะครับ โอเค ต่อไปล่มน้ำนะครับ stat ประมาณนี้ rune Violence กับ Will นะครับ บอลน้ำนะครับ speed ประมาณนี้ rune เป็น Swift กับการ์ดนะครับ วาน้ำนะครับ stat ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ rune Violence กับ Nemesis นะครับ อิฟิตนะครับ สาย Rage นะครับ สุด สายแห่งความแค้นนะครับ โอเค แล้วก็ rune นะครับ Will Rage นะครับ สลัดน้ำนะครับ ประมาณนี้นะฮะ Rune Violence กับโฟกัสนะครับ ผัวน้ำนะครับ stat เท่านี้ stun Focus นะครับ ชิลลิงไม่มี rune แปลวไม่ได้ครับไปโอเค มองน้ำนะครับ stat ประมาณนี้เลือด tanky นะครับ Violent Revenge นะครับ มามังกรน้ำ เป็นสาย def ผสม speed นะครับประมาณนี้ เป็น stun กับโฟกัสนะครับ แล้วก็นี่พอเราขึ้นน้ำนะครับ เป็น stun กับโฟกัสนะครับ คูน้ำ rune ป่วยๆนะครับ โอเคหมวยน้ำนะครับ เป็น Rage กับ Energy นะครับ หมีแพนด้าน้ำนะครับ rune ผสมกันมั่วเลยนะครับ แซ่ไฟ rune นะครับViolent Focus พีซไฟ rune Swift กับอะไรไม่รู้อีกคู่หนึ่งนะครับมั่วๆเดดไฟ แล้วก็ Resist กับ Energy แวมไฟ Violent กับ Revenge แพลตี้เงือกไฟไม่มี rune นะครับมาไซลอส มังกรตาบอดนะครับ crit rate ต่ำ rune stun กับ Will อันต่อไปผัวไฟ rune stun กับ Focus Agent ไฟ rune Violent Focus โอ้โหจะว่าไป Violent Focus เราเยอะนะเนี่ย Phoenix ไฟ rune Fatal Will <coughs> กุ้ยไฟไม่มี rune ฮาปูไฟ Violent แล้วก็ Revenge นะครับ Fairy King ดาราคาบาเล่ rune ไม่มีนะครับก็ถ้าเกิดสมมติใครอยากให้ใส่ rune อะไรก็บอกได้ด้วยนะอันนี้จะพยายามหามาแปะนะครับ มาอนุบิสไฟ Swift Guard นะครับผม แพนด้าไฟ rune คิสองคู่การ์ดคู่หนึ่ง Oracle ไฟ stun คินะครับ ลิง แล้วก็เป็น Violent Blade นะครับอาร์คไฟดาราใหม่ของเราอยู่ช่วงปั้นอยู่นะครับอันนี้ Violent กับ Will นะครับ มาที่ อันดีลม Will กับ Violent นะครับ stat เท่านี้ ดาราเก่าแซ่ลม มี Violent อยู่คู่หนึ่งทำงานไม่ได้กับ Energy เต๋าลม Despair Focus วาลม Rage Blade อิฟฟิตลม ผสมมั่ว โจ๊กลม เลดเบลด บอลลม ไวโอเลนกับชิล หมีลม แวมไพร์กับเอเนจี แล้วก็ไบรอันนะครับ หรือว่าเดดลม เป็น Despair กับ Revenge นะครับ อิมเมสตี้หรือว่าฮอลัสลมนะครับ Violent กับ Focus โห Violent Focus เราเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพอมาดูอีกทีหนึ่งเพนกวินลม เพนกวินลมนะครับViolent Focus อีกแล้ว พัดลม Violent Nemesis คิเมล่าลม stat เท่านี้นะครับ แล้วก็เป็นSwift กับ Blade นะครับ มองลม มังลม มังลมนะครับ มังคือลมนะครับลิเตชนะครับ เป็น Violent กับ Blade นะครับ มาอินุแสง Violent Energy stat เท่านี้ Succubus แสง เป็นDespair กับ Revenge นะครับ ผัวแสง rune ไม่มี HP เยอะจังเนาะใช้ได้เลย พรีแสง เป็น Nemesis กับ Violent นะครับ อันต่อไป อีวา ไม่มี rune โกเลมแสง rune หลายสีแต่การล้วนๆเลย มาอีกตัวหนึ่งนะครับกาบิล่า rune Swift แล้วก็ผสมกันหนึ่งคู่นะครับ ต่อไปอิฟิตมืด Violent กับ Energy อันต่อไปมาล่า rune ไม่มี อันต่อไปฟักทองมืดนะครับ rune Violent กับ Revenge นะครับ มาต่อไป DS นะครับ ก็เป็นการ์ดกับ Revenge 2คู่ฮาร์กมืด เป็น Violent กับ Revenge นะครับ ก็เดี๋ยวเอาตัว 6 ดาวทั้งหมดเนี่ยแหละนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆช่วยคอมเมนต์ข้างใต้คลิปหน่อยนะครับ ว่าทีมที่เหมาะกับ Arena เนี่ย มีตัวไหนที่น่าจะเอามาทำเป็นทีม Arena บ้างนะครับ ขอความช่วยเหลือเพื่อนๆนะ ตอบกันใต้คอมเมนต์เยอะๆนะครับผมจะได้เอาไปลองใน Arena แล้วเอาไว้ให้เพื่อนๆดูเอ้ยอันไหนมัน work อันไหนมันไม่ work จะได้เป็นไอเดียให้คนอื่นๆได้ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์บอกทีมข้างล่างด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับนี่เป็นการเปิดตัวซีรีส์ทีมมโนนะครับ มาช่วยกันนะฮะขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ